สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้ หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 429 ของน้องแล้วนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเรือแจวด้านล่างนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ มีเรือแจวด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะ เนื้อผิวแตกรายงานสวยๆ มีคราบลักนะคะ มองเห็นหน้าตาด้วยนะคะ องค์นี้นะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระนะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 2 นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ ชื่อรุ่นเหรียญมหาราบนะคะ เหรียญมหาราบหลวงปู่สวงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ ปีพศ 2560 นะคะ ปีพศ 2560 นะคะ เป็นรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นเหมือนเหรียญหล่อนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่โต๊ะนะคะ ชื่อรุ่นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ ปี 2516 นะคะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ ด้านหลังด้านหน้าเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ วัดพระธาตุหมื่นหิน องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ปี 2521 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 8 นะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 9 นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นตัวหนังสือนะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่ 9 นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะโรยมวลสารนะคะ หลากหลายสีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 10 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 10 นะคะ เนื้อผิวแตกลายงาด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นหลังเรียบนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 11 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 11 นะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ เนื้อผิวทองเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระพุทธชินราชรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ เหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือปี 2484 นะคะ ปี 2484 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่ 13 นะคะ วัดระหารไร่นะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 13 นะคะส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นสิงห์หลวงพ่อกล้วยนะคะ สิงห์หลวงพ่อกล้วยนะคะ เนื้อชุบรักปิดทองนะคะ เนื้อชุบรักปิดทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่ 15 นะคะ วัดแหลมสอนะคะ เขียนว่าวัดแหลมสอนะคะ เหรียญนี้นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 16 นะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อผิวด้านหน้าด้านหลังนะคะ มีคราบเขียวขึ้นแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 16 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 16 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 17 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 17 นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโกนะคะ ชื่อรุ่นชนะจนนะคะ เป็นเนื้อผิวทองแดงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อผิวทองแดงนะคะ ปี 2556 นะคะ ปี 2556 นะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะคะ องค์นี้รายการที่ 19 นะคะ มีเส้นเกษาแบบนี้เลยนะคะส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังก็มีเส้นเกษาเหมือนกันนะคะ เป็นยันตัวยันอักขระวงกลมนะคะ เขียนหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่ 20 นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันเลยนะคะ พระมเหสวนนะคะ รายการที่ 20 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 20 นะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เมตตามหานิยมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 22 นะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันตะกร้อแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ เหรียญเจริญพรบนปี 2517 นะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ อายุ 95 ปีนะคะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์นำนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์นำนะคะ องค์นี้นะคะ วัดดอนสาราจังหวัดพัทลุงนะคะ ปี 2519 นะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ วัดช้างเผือกนะคะ ปี 2519 นะคะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ คมชัดสวยๆเลยนะคะ รายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่ 28 นะคะ เขียนว่าพระกิ่งหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะ พระกิ่งหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้รายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะ วัดโคสิตาราม ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาปี 2521 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ เป็นพระศิวลียืนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อชุบรักนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อชุบรักแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 30 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 31 นะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวพระกันเลยนะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ รายการที่ 31 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ หลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 32 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 33 นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะคะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ อันนี้จะไม่มีตัวยันนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนะคะ องค์นี้รายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 36 นะคะ ขี่ไก่แบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จขี่ไก่นะคะ องค์นี้รายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นพระสมเด็จโตนะคะ เป็นพระสมเด็จโตมีคำว่าโตตัวยันอักขระเต็มแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 37 นะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันนะคะ องค์นี้รายการที่ 38 นะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ ที่ระลึกอายุครบ 8 รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อกล้วยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ เหรียญอาจาริยนุสติอนุสรณ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้รายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ กับหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้รายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นพระสมเด็จขี่แพะหลวงพ่อหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 44 นะคะ สมเด็จขี่แพะหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังนะคะมีฝังจีวรแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พระครูยานาวิราชนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นเหรียญทรงเหรียญจอบนะคะ พระปิดตานะคะ เหรียญทรงเหรียญจอบนะคะ พระปิดตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะอันนี้น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ ปี 2521 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 50 นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นหลวงปู่แพ้วนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ เหรียญปลอดภัยนะคะ เหรียญปลอดภัยนะคะ องค์นี้รายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ